สำบายดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับผมมื้อนี้เฮามาซักผ้าบ่แม่นซักผ้าดอก เขาเอิ้นว่าเหยียบน้ำโอ้เหยียบผ้าใส่น้ำแฟบไปซื่อ <laughs> เฮ็ดหยังดีแท้ไปซะเสียผ้าซื่อๆธิดาลาวเฮ็ดหยังเดียวนี่
มันแข็ง
มันเขียวอีหยัง มา <laughs> ให้ตาเกาให้
มัน
ค้อนตีตะปูน่ะเกาออกโลดตา
คันมันคันหลายก็เอาถอนให้มันจะอีกเลยตัว
อ๋อ
ดูด้วยนะไปเลยจะหมอไปละ ไปทางห้าเดือนนี่เด้อ
แม่คะ ต้องเกิดดีๆนี่บ่ใส่เนาะ
อืม
เอาอันนี้เสียดายเนาะที่ไปใส่เห็ดผสมยังไงสิใส่
ของเจ้าของนั่นดิของเจ้าของนั่นคือดีคักแท้ฮะ
เราเอาหุงข้าวได้ไหม
ใส่เอายางมาเบิ่งใกล้ๆดูเกือบ
นี่นึงอ่ะอีจอยเอา
ปื๊ดเกือบแม่
เกือบยาย
คักเถอะวะ
นี่หนูมาใส่คู่นี้
ไม่ได้ใส่คู่นี้มันบ่สบาย
เหยียบน้ำนี่ซอดฮอดหนังตีนไปเลยนะ
ตอดแล้วเมื่อวานนี่เหยียบอันนั้นอยู่ที่ว่าเหยียบเหล็กกันเลยนี่เจ็บตีนมาเข้ากันเลย
ไปหยังก่อนนี่สิไปหยังนี่
ไปเอาหมูสีไข่ไปน้ำบ่
บ่สิซักผ้าไปโลด
โอ้ยบายบาย
เชฟธิดา
เชฟธิดาเหรอคะ
เชฟกระทะฮะ
เชฟกระทะฮะ
คนหัว
ระว่างอันหม้ออันหม้อนี่หม้อรู้เลย ระว่างหม้อมันรู้เลย
ถ่ายเบื้องหลังครับ
กระทะรู้
ถ่ายเบื้องหลังการทำกับข้าวเพิ่น
แกงหมักฟักเหรอ ธิดาเล่าแกงหมักฟักเอง
ฉันพ่อนะฉันพ่อเพิ่นมาทีพีนี่เป็นซื้อ ATM ได้ตลอด ไปทางไหน
เงินที่โหลดเขาเป็น
ขนาดในโทรศัพท์ก็ยังมีเงินมา
เฮ้ยบ้าเค้กคือสวยเลยจับนี่
แกงไก่ใส่หยังนั่น
ใส่หม้อบอกมาเลยลูก
ใช่หมอ
บ่แม่นอีกอันนึง ใส่หม้อข้างกระทะพร้อมนั่นน่ะ
ใกล้ใช่หมอข้างกระทะ
อืม
เป็นตาแซ่บบ่ล่ะ
จะถือมันไป
ไปสู่คนไปบัวเด้ กับข้าวที่ทำจากเตาฟืนเตาถ่านมันจะหอมควันไฟ หนูเว้าผิดแล้ว ในสมัยโบราณนี่แม้แต่น้ำต้มน้ำเด้อต้มน้ำนี่ต้มน้ำร้อนกินนี่ ระวังใส่
อันนั้นเชฟ อันนี้ผู้ช่วยเชฟเลย ตาเป็นผู้ช่วยเชฟ
ต้มเตาไฟ เตาไฟนี่สิหอมนี่ลูกมันจะอร่อยความอร่อยจะมีกว่ากัน อันนี้คือ อาจจะเป็นการที่ยายติดจากการต้มของยายก็ได้ติดรสชาติของยายก็ได้ยายก็เลยว่าจั่งซั้น แต่ว่าซุมื้อนี้คนเพิ่นบ่ได้ว่าดอกว่าจะ เพิ่นได้กลมกล่อมเพิ่นก็ได้รสชาติ แต่ว่าสำหรับเฮานี่ผู้กินร้อนๆเนาะ ตื่นขึ้นกินซุมื้อกับตาสมหวังค่ะ ก็สิต้มใส่ใบเตยพุ่นแหละต้มน้ำใส่ใบเตย กระดอกกระแดก โอ้ย
มีเบิดซุมุมครับ คันอยากเห็นทางหน้าไปเบิ่งช่องยายอรุณตาสมบัง คันอยากเห็นทางหลังให้เบิ่งทางช่องผู้บ่าวเคเด้อ
ทาไผน่ะทาไผน่ะ ทาพ่อแดง โอ้
ทำวิธี
ทาสิพี่บัดนี้ เฮ็ดนาเด้เฮ็ดนาเด้เฮ็ดนาเด้
คือเอากันจ่อๆแท้ นะ
ที่เห็นอาสิ
นั่งอยู่นี่ก็บ่เว้นบ่ยันนี่
ทาไม่เจี๊ยบทาไม่เจี๊ยบ ทาไม่เจี๊ยบทาไม่เจี๊ยบ
เบิ่นเอิ้น ของเจ้าของเด้
พี่ไอ้ทาพี่ไอ้
เออฟอนไทย
เอาทาพี่ปรารถนา
อันท่าตาหวังไหม
ของเจ้าของน่ะเฮ็ดของเจ้าของเบิ่งบาดนี่ ของเจ้าของเฮ็ดแนวใด เพิ่น สีงามกว่าหมู่อยู่ดอกกันท่าเพิ่นนั่น
เอาสิพี่เอาทาสิพี่พี่ปาดต้องพี่ปาดก็เห็น เอาสิพี่หัดฟ้อนเลยนี่
อันฟันแม่งงองแง
อ่านไม่เล่าของเพลงแบบ
คือแม่งงองแงเลยเนาะ
ไอเสียเราซาไอ ผู้ชายมึงหนาวสาวนี่ เฮ้ยเสียผู้ชายสีเลย ไอสิอาสารักษา ฝ่ามือจะคงบ่หลง มันเรียกกูเห็น ผู้ชายเสีย้
เอ ย
นี่ทาอีทาอีกไหม
ทาไปลูก ทา
ไม่ใช่สิ
เฮ้ยในมีสิตื่นเต้นเมื่อคืนนี่คักแท้เด้อเอาทาแล้วทาแล้ว
เป็นมด
แล้วกัน
เป็นเมื่อสอนความมู
เป็นมดทาคนอื่นอ่ะ
ทาปืนคักแท้ดอกชื่อคัก
เพิ่นนี่ท่าเพิ่นเด้อนี่อันเฮ็ดงามๆกว่าหมู่นี่
ถ้าพ่อก็มีเด้
ทาพอยังไงทาพอ
ทาพี่กีตาร์ อ้าวทาแม่ได้ทาแม่
ทาแม่บัดนี้
ทำไมกันว่าดี
สอนคือเพิ่น
คือ คือขนาด
โอ้ยทาแม่แต่แม่เพิ่นนี่ฟ้อนงามอีหลีเด้
พ่อแม่พึ่งเป็นนางรำแล้วท่านี้หนูก็ได้มาจากแม่พึ่ง
เออทารำทานางรำแม่พึ่งนี่
แม่เพิ่งเฮ็ดงามกว่านั้น
แม่พึ่งเฮ็ดงามนี่ทารำ
ดีเพชรก็จองก็สิทีไอ้เสียรักษา ไอ้ ไม่ได้อย่าลืมทำนะ
ทายายเฮ็ดจังได๋ทายาย
ปาแม่มาเนาะ
ว่าว่าว่า
สอนสนั่นสอน
สอนความผู้อื่นรำหมด
ถ้าอย่าลืม
ใครแท้จะทาเพิ่นกับทาแม่เพิ่นสองคนแม่นบ่เหมือนเฮียนมาสั้นนี่
อย่าลืมจะยิ้มไปสิ
เฮ็ดจังได ยิ้ม เช่มีทายิ้มแม่พร้อม
ไม่ได้ยิ้มพี่บาททำเนี่ย
เฮ็ดจังได๋พี่ป้าเดี๋ยวนี้
อืม
พี่ป่านไม่ได้ทำแบบนี้เพิ่นทำแบบนี้ ทำได้หลัง เตะไว้
เออล่มลงหันล่มลงกวางกันอยู่หั่นเด้อ
ลิงหน่อยกับลิงเลยโอ้ย
โอ้ยเฮ็ดกับคลิงนี่
แยกไฟคือลิง
เลยที่พี่ ตะวังอันนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ล่ำก่อนตะวังอ่ะ อันนั้น
แม่งอันนั้นเขา
แม่งอันนั้นเขา
แม่งอันนี้ออกจากหู
แม่งอันนั้นเขาแม่งอันนี้เขาเจ้าแม่งอันนั้นเขาชื่อก็ล่ำตะวัง
โอ้ยเจ็บท้องพี่น้องเจ็บท้อง
แล้วก็มีทาอีก
ตาหยัง
ทาคิว
แต่
เดี๋ยวล่ำตาวังก็คือ แม่งกระพุ้นบินออกจากรัง
อิหยังเนาะบัด
สอนหลานเพราะว่าหลานลูกหลานเขาเฮ็ดต่อ
อิหยังธิดา ตาว่าหยังก็
เกือบมา
คำโบราณเพิ่นว่าคำโบราณเพิ่นว่า
ที่คลอดได้จังได
เอาเขาเอาสาดติดกันอันมันสิคลอดลูก
คลอดลูกยาก
มันก็ลูกสิตายคาท้องเลย
โอ้
แต่ว่ามันคนซ้ำหันแต่ว่าสิเป็นคนคลอดอ่ะ
ตาเลยบอกธิดาไปเอาออกโอ้ยใส่ละฮอดใส่ละนี่อิหยังนี่
แต่ว่าซับบางไหน
แกงไก่ใส่หม้อ
ซับปากเลยเนี่ย
ซับปากผู้ซับตาบ่
ซับปากเนี่ยปากบ่ดีเนี่ย
เขาเจ้าแม่นบ่
ฮะ
เอาตักเขานี่ไปให้ปลาเอากินน้ำสาให้ปลาแล้วเอาหม้อมาล้างก็สิหุงไปให้ปลาไปไปบ้านให้ปลา
ไปเมืองเขามาเห็นมาเอ้ยปลา
ปลาลูกปลาหมาสิเอาไปเนาะ
มามามาอีปลาครับมากินข้าว
โอ้เอิ้นปลามากินข้าวก็เปลี่ยนไปบาด
ย่างไรมันเขามา
โอ้ไว้หนามาทางนี้ดู คือเฮ็ดดีแท้ <laughs> เห็นหยังเดี๋ยวนี้
ไก่
มักสาลี โอ้ธิดาลาวมาเกลี่ยเหงื่อปลา เอาเข้าให้ปลาใส่ละปลา
มันน่ะ
ปลาบูทองตัวนี้ธิดาลาวมาเลี้ยงแม่เลี้ยงปลาบูทอง เคยเบิ่งอยู่ว่าหนังเรื่องปลาบูทอง
บ่
โอ้บ่เคยเบิ่งเว้าไปก็บ่รู้เรื่องเลย
เอามาเลย
สงสารแต่แม่ปลาบู
เอ้ยมันต้องเว้าเรื่องหูเรื่องอันนี้
ให้แต่เขาเด้อหมอก็ถ้าพี่อยากให้ปลาเด้อบ่มีไผลงไปเอาเด้อ
คือมันหลงย่นจน
อันนี้ข้าวเหลือครับข้าวอันมันข้าวเหลือดอกข้าวอัน กินบ่เบิด มันก็ซ้ำเหลือนั่นแหละตั้งแต่โดนแล้วมันกินต่อบ่ได้ก็เลยเอามาให้ปลานะครับ เนี่ยปลาอยู่นี่ครับโอ้มีแต่ตัวใหญ่มีแต่ตัวซ้ำธิดาลาวพุ่นล่ะ
กินได้
กินคนก็ได้ปลาอยู่นี่มันตัวใหญ่แฮง
ไม่กล้ากินคน
ทำไมอ่ะ
ก็กลัวแบบเหมือนกัน
โอ้ยมันยำบ่แหลกดอกยำธิดาลาวนี่ยำบ่แหลกดอก
นี่เหรอ
มีแต่ดูก
โอ้ย
โอ้ยเบิ่งนี่ของมักเพิ่นของมักธิดาลาวนี่ เอา ทำการปฏิบัติการล้างถ้วยได้ ณ บัดนี้พี่ก๊อกถ้วย เอ้ย อันนี้อยู่พี่ อันนั้นก็เปิดอยู่หั่นตั๊ว
บ่ทันทำการเด้
อ๋อ อันนี้ เอา บ่ทำการบ่ได้กินเด้ข้าวเจ้า คันบ่ล้างหม้อ
เอ้ย บ่ อย่าฟ้าวล้างถ้วยจ้ะ
เออ ล้างแต่หม้อไปหุงข้าวซะเกิน
อันนี้บ่ล้างถ้วยก็บ่ล้าง บ่เหลือ เราก็ต้องล้างเหมือนเดิม
โอ้ เสื้อตัวนี้ใส่ได้ซุงานเนาะ ล้างถ้วยก็ใส่ได้ ตกขี้ตมก็ใส่ได้ ตกขี้ตมแล้วบ่ซัก นี่หม่องเพิ่นพาดไว้ เพิ่นก็พาดไว้นี่แหละ ตกแลงมาบาดนี้ก็มาเก็บเอาเด้อบาดนี้ ทำท่าคือจั่งว่าซักแล้วนะ โยนเข้าตันเต็นท์ไว้โลด พอบ่เข้าแต่งตัวแล้วไปใส่ออกมา บุ้ย เหม็นจนเกย
จริงๆ คือพี่จีล่ะ
ว้าย พี่
ว่ามันจะปุ๋ยเด้
เมื่อคืนนี่คันว่าอาบน้ำก็บ่ได้ยินเสียงเปิดน้ำเด้
แต่หนูอาบแล้ว
อาบก็อาบตั๊ว คือสิส่งใจแท้ อาบน้ำเย็นแม่น้ำมันกับเครื่องทำน้ำอุ่นก็บ่ทำงานแหม
โอ้ย เอาออกก็บ่ได้แหละ เอาอาบอยู่
<laughs> นั่นแหละมันเลยเข้าไปแล้วมันต้องอาบมันบ่ โอ้ย หม้อเดือดเลยนี่ ตายละบาด ทันบ่น้อ หม้อก็เดือด คนก็กำลังล้างถ้วยล้างหม้อ แหกแตกกระโป โอ้ย มันบ่คัก โอ้ย เอาออกซะหน้าสิ่งนี่ ใส่แล้วมันก็บ่คัก มันล้างบ่ดีเนาะ ล้างในพื้นดีกว่า เอา เดี๋ยวให้น้องธิดาลาวไปล้างหม้อไปหุงข้าว เพื่อที่จะกินข้าวเช้า เตรียมทำกับข้าวเช้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ